กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องขนมตัดนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับเกม Roblox แล้วก็เป็น map Hunty Zombie เหมือนเดิมนะครับผม วันนี้ผมก็จะมารีวิวเป็นมีดคู่นะครับผม นี่ผมเพิ่งให้ น้องฟาร์มมาล้านหนึ่งนะผมฟาร์มไปห้าแสนแล้วก็น้องฟาร์มเพิ่มมาเป็นล้านหนึ่งพอดี พอดีได้ล้าน <laughs> เฮ้ยทุย พอดีได้ล้านห้าพอดีครับผมเดี๋ยวอ่าภารกิจน้องผมทำเสร็จมาแล้วนะโอเคเราจะปลดล็อกกันเลย ปึ้งเรียบร้อยฮะ อยู่ไหนอยู่ไหนกด R อยู่ในกระเป๋าเนาะนี่ทุกคน โอเคผมจะใส่เลยนะใส่แทนคาตานะเลย มันต้องแบบรอแป๊บหนึ่ง yes โอเค ผมดูตรงอาวุธก่อนนี่เรียบร้อยผมทุกคนมาละ นี่มีคู่โคตรเท่ นี่แต่ผมยังไม่มีเอฟเฟกต์นะทุกคน แต่ก่อนอื่นก่อนจะไปผมต้องสุ่ม orb ก่อนนะ อยู่ตรงไหนวะ ตรงนี้หรือเปล่าอ่าใช่ โอเคผมจะสุ่มให้ได้อันสุดท้ายเลยนะ ปึ้งรอบแรก power อืมยังไม่ดี ไม่ได้ไม่ได้โอ้โหโอ้โหโอ้โห อีกรอบทุกคน เฮ้ยเหลือแปดสิบสาม อันนี้ไม่ดี เกือบดีละ โอเคได้แล้วทุกคน มาพร้อมลุยจ้า ไป เราดู skill Z กันก่อน ชิดๆอือหือเป็นพุ่งใส่นะ แรงอยู่แรงอยู่ ตีธรรมดายังแรงทุกคนมา skill X เป็นไง เฮ้ย สมกินอูจงตื่น ไหนดูซิมันตีแรงไหม นี่เฮ้ยใช้ได้ เปิดประตูไม่เป็น skill C อืมสับไปทั่วๆนี่ โอ้โห skill แบบ skill Z มันแรงนะแต่ว่าแบบ แอบแบบเร็วไปนิดอ่ะทุกคน นี่ไปไปเราใช้มีดคู่ต่อ ไปเรียกร่างเงา จุ้ง เทจัดเลย แต่ดูเหมือนไม่แรงนะ <laughs> ดูเหมือนมันจะช้ากว่าเขียวอ่ะ คือผมคิดไปเองวะ จบเวฟแล้ว ร่างแยกเรามันตายเลยเหรอ เดี๋ยวผมลองเก็บเอาอันตีก่อนนะ นี่ เอ้ยก็ไม่แย่นี่ว่า แต่ส่วนตัวผมรู้สึกว่าเป็น skill หนึ่งของเคียวมันอาจจะดีกว่า เพราะว่าราคามันค่อนข้างแพงกว่าเราต้องเปรียบเทียบกับเคียวนะ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ทรงยินอูปล่อยล่างแยก มึงปึ้งปึ้ง เก็บเกียรติเร็วอยู่นะเกียรติ ulti โอเคมาถึงตรงนี้แล้วทุกคน รอมอนสู้ทีเดียวรอมอนสู้ทีเดียว มา เฮ้ยหมดเร็วเว้ย มาดิ พี่มีสองเออพี่มีสามแต่ผมก็มีหลายคนเหมือนกันพี่ พี่เช่ ร่างเงาเราเท่จัดทุกคนเดี๋ยวขอดูร่างเงาตัวเองดิ นี่ โคตรเท่ ไปดูข้างล่างข้างล่างต่อ ไอ้ตกแมป โอ้โห อย่างเท่ตกแมป อุ้ย มันเท่จริงอ่ะทุกคนโคตรแอกอะ ตอนวิ่งนี่ยิ่งเท่ดูเคลียร์ตอนวิ่งนะอ่าแต่แต่ดูตอนดาบวิ่ง นี่ กระโดดกลบกหลังนี่เท่จัด โอ้ยโอ้ย โหตอนระเบิดนี่มันแบบเคลียร์ร่างเงาเราได้ดีเนี่ยเมื่อกี้โดนทีเดียวครึ่งหลอด ต้องใช้มีดยาวๆนี่มาลืม เพราะเราจะมา test damage ระเบิด เคลียร์คนเกียรติ ulti ผมมานะ ขอดูขอดูแบบย่องย่องอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเคลียร์มอนได้ไหมพี่อยากดูแบบ ulti มันจะแรงขนาดไหนอะ วิ่งวิ่งวิ่งจุกมอนกัน โอเคโอเค รอมอนเกิดมาทุกคน โอเคโอเคพี่จะกด ulti ละ ปึ๊บ นี่โคตรแอคนี่เนี่ยเกา เรียบร้อยเอ้ยร่างเงามาเพิ่มตามผมกดเพิ่มไง อุ้ยดูคนอย่างแอคอะ แต่ไม่ไหววะ <laughs> สลับเป็นเคียวกันรอบหนึ่ง นี่ นี่ มาดิเฮียมาดิเฮีย เฮ้ยทีเดียวตายเวอร์ ขอสับดู damage ชัดๆดิ เจ็ดสิบสี่ยี่สิบเอ็ดยี่สิบแปดสามสิบห้าสี่สิบสอง ยี่สิบแปดสามสิบ อืมเห็นสูงสุดแค่สี่สิบสองทุกคน ส่วนร่างเงาเราจะตีได้แค่ธรรมดานะกด skill ไม่ได้ เฮ้ยหนูขี่หัวหนูขี่หัว แล้วไงพี่ขี่หัวแล้วไง เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวร่างเงามันกระโดดไปตรงนั้นได้เลยเหรอ ร่างเงาโหดจังวะ อ่ะ ไหนผมลองดูร่างเงาตีเลยปล่อยร่างเงาตี เอาตายไปหนึ่ง สับช่วยสับช่วย ตายไปสอง ตีตี นี่อันติเชีย โอ้โห โอ้มัวแต่รีวิวลืมดูบอสนี่หว่าทุกคน ไหนดูซิบอส ตายยัง ตายได้ยัง ตายแล้วทุกคนโอ้ยหินโอ้โห เรียบร้อยก็ถือว่าใช้ได้ทุกคน แต่ถ้าให้เปรียบเทียบจริงก็น่าจะเคียวดีกว่าแต่ความเท่ผมให้มีดคู่แบบ มีดคู่ดับคู่นี้ให้เต็มร้อยอะ ในเงินสี่หมื่นนะมีเงินคูณสอง อืม เจ๋วเจ๋ว แต่ผมลืมเอาไอ้เนี่ย skill ใหม่ไปรีวิวให้ดูเลย แต่ผมว่ามันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ถ้าลงคนเดียวนะ มาเรามาสุ่มเอาเอฟเฟกต์กันดีกว่าทุกคน ขอมีดคู่ได้ไหมครับ โอเคครับแสดงว่าไม่ได้ เรือมือคุณนกอีกรอบนึงขอมีดคู่ได้ไหมครับ โอเคครับไม่ได้ หมดเลยครับทุกคน เงินหมด นี่ โคตรเท่แต่ยังไม่มีเอฟเฟกต์โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณเท่านี้ครับทุกคน อืมไม่มีอะไรมาก เพราะว่า หลายคนก็รีวิวไปแล้ว แล้วก็ skill มันก็ไม่ได้โดดเด่นอะไร โอเคครับผม เอาไว้เจอกันคลิปหน้า แล้วก็ฝากดู stream ด้วยครับผม ผมจะมาฟาร์ม stream ทุกวันนะ เดี๋ยวผมบ๊ายบายครับ บ๊ายบาย